สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมรีวิวกระบะสี่ประตูออโต้นะครับที่ตอนนี้เป็นกระแสมากๆนะครับ วันนี้มาในตัวขับสี่ นะครับถ้าพูดอย่างนี้บางคนรู้แล้วนะครับ บางคนอาจจะยังสงสัยนะครับ วันนี้ก๊อฟจะมารีวิว New Ford Ranger Sport ขับสี่ นะครับ ก็หลังจากห่างหายไปนานเปิดตัวมาด้วยราคาด้วยโปรโมชั่นด้วยแคมเปญตอนนี้ก็ต้องบอกครับเป็นกระแสจริงๆนะครับ Ranger ขับสี่เนี่ยมีจำหน่ายด้วยกัน สาม รุ่นนะครับ จะเป็น Sport Stormtrak แล้วก็ตัว Wildtrak Sport เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ เป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ตัว Stormtrak เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ เป็นดีเซล เป็น bi-turbo เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ อ่า ตัวนั้น สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นะครับ แล้วก็จะเป็น Wildtrak ก็จะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ วี หก เนาะ เทอร์โบ ตัวนั้นก็ สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร ก็พูดง่ายๆครับ สปอร์ตเป็นตัวเริ่มนะ Stormtrak แล้วก็ Wildtrak นะฮะ วันนี้เราจะพามาชมตัว สปอร์ตขับสี่ นะครับ ก็วันนี้แต่งเป็นตัวอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ เดี๋ยวพาไปชมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวรถสเปคเป็นยังไงบ้าง ก่อนไปรับชมนะครับ ก็ฝากลูกค้าทุกๆท่านครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทรดีไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ นี่เลยรถที่เรามารีวิว New Ford Ranger Sport สี่คูณสี่ นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรครับ Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ เกียร์ออโต้ Ford สามารถเล่นเป็น manual ได้นะครับ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายปัจจุบันเนี่ย ราคาเต็ม หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็โปรโมชั่นมีหลายแบบเลย ราคาเต็มดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาล้านสี่หมื่นเก้าพันบาท นู่นนี่นั่น โอ้โห มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพามาชมกันวันนี้เป็นสีขาวนะครับ ขาวตัวสปอร์ตมันจะไม่ใช่ขาวมุกนะ มันเป็นขาวปกตินะครับ อ่ะ เริ่มจากด้านหน้านะครับ กระจังหน้านะครับ นี่ของเดิมเลยนะ ด้านหน้าแบบเดิมเลยนะครับ ตัวกระจังหน้าจะเป็นเทากาไฟนะครับ แล้วก็ตัวคาดกลางเนี่ยจะเป็นเทากาไฟนะครับ ระบายความร้อนนะครับ จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆสีดำแบบนี้นะครับ โลโก้ก็เป็นโครเมียมพื้นน้ำเงินนะฮะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับสำหรับตัวนี้มี ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับมีมา ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับแต่ปีโมเดล สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะครับตัวเพิ่มมุมลำแสงจะติดต่อเมื่อเราใส่เกียร์ D นะมันจะไม่เหมือนปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะที่แค่หมุนพวงมาลัยแล้วก็ติดนะครับตัวนี้ต้องใส่เกียร์ D ด้วยนะกันชนหน้าจะเป็นนี่ตัวนี้เป็นเทากาไฟนะครับชายกันชนเป็นสีเงินมีห่วงลากนะครับคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานแบบนี้นะฮะ ช่วงล่างนะครับช่วงล่างตัวสปอร์ตในโช้คจะเป็นโช้ค monotube นะครับระบบเบรกจะเป็นด้านหน้าหน้าด้านหน้าเป็น disc นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะอ่ะ คิ้วล้อก็เป็นดำด้านแบบนี้ ตัวแก้มนะครับตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อนนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นสีเทากาไฟ ตัวสปอร์ตเนี่ยจะตัดเป็นเทากาไฟหมดเลยนะนะครับนี่นะครับครอบกระจกนะครับมือเปิดเนาะ มีไฟเลี้ยวนะครับที่กระจก กันสาดนะครับก็เป็นกันสาดแท้นะครับก็ติดแต่ของแท้อยู่แล้วนะฟิล์มเซรามิกครับก็เลือกความเข้มได้จะเอาหน้าสี่สิบคู่หน้าหกสิบ สามบานหลังแปดสิบหน้าหกสิบทุกบานแปดสิบ หกสิบเท่ากันแปดสิบเท่ากันเลือกได้นะครับไม่ได้เก็บเงินเพิ่มนะครับยกเว้นอัพเกรดฟิล์มเป็นยี่ห้ออื่นนะนะครับเบ้ารองมือเป็นแบบฟิล์มใสนะครับการรอยเล็บรอยเครื่องประดับเราไปถูตัวรถอ่ะมือเปิดมาพร้อมกับระบบ smart key touch ล็อกรถนะครับแล้วก็กำมือเปิดประตูได้เลยนะครับถ้าเรามีรีโมทอยู่ที่ตัวนะไม่ต้องหยิบรีโมทออกมาปลดล็อกนะครับ บันไดบันไดดำนะครับมีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมานะครับนี่มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับ ไฟท้าย นะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เป็นแบบ half นะก็คือ หรี่กับเบรกเป็น แอล อี ดี เลี้ยวถอยเป็นหลอดไส้นะครับ มีคำว่าสปอร์ตติดมานะเพื่อให้รู้ว่าเป็นรุ่นไหนเนาะแต่ละรุ่นก็จะติดมาตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามมีกล้องฝั่งที่โลโก้ครับคันนี้ติดสติ๊กเกอร์ Ranger เข้าไปกันชนท้ายเป็นสีเทากาไฟนะครับฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงนะ Easy Lift ก็คือยกเบาแล้วคันนี้นะครับก็ติดโช้คนะครับเป็นนี่ slow down เข้าไปนะครับเป็นของ Aero Guard นะ นี่แล้วก็ยกมันก็เบาด้วยดูดินะครับฝาท้ายตัวสปอร์ตมันเบาอยู่แล้วเนาะ นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตรงห้องเครื่องหน่อยเนาะ คันนี้ติด scuff plate ด้วยนะครับ ใส่ scuff plate แท้นะครับนี่ของ Ford เนาะสี่ชิ้นใส่ที่วางแก้วนะครับนี่มีที่วางแก้ว นะครับ เปิดฝากระโปรงเปิดฝั่งนี้นะ นะครับ Ford เราตัว Next Gen เปิดฝั่งนี้ นะ มันก็จะมีเดือยเหลืองๆอยู่เห็นไหมนะ เราก็เปิด โอ้ย ยกไม่ขึ้น อ่านี่ครับของเราเป็นโช้คเนาะ ก็ก็ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ลูกค้าออกกับผมผมก็ติดโช้คให้นะครับเป็นของ Aerogard เนาะ แล้วก็ตะแกรงกันหนูสามชิ้นนะครับ Ford เนี่ยนะครับตัว ตัวรถเนี่ยเดิมๆอย่างเงี้ยรับประกัน เอ่อห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับแล้วก็การเช็คระยะเนี่ยก็เข้าที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับหรือหนึ่งปีนะฮะนี่แบตพวกนี้ก็เป็น เอ จี เอ็ม แล้วนะไม่ต้องเติมน้ำไม่ต้องอะไรเลยใช้ยันเปลี่ยนนะครับพวกนี้เราเช็คเราเซตให้หมดเนาะ ปิดไปก่อนปิดไปแค่นี้ก่อน มาดูด้านหลัง นะ ของเราก็เป็นเบาะหนังแหละครับ เห็นไหม เป็นเบาะหนังเนาะด้านหลัง scuff plate มันจะอันเล็กหน่อยนะนะครับนี่เป็นเบาะหนัง นะครับแล้วก็จะมีนี่นะครับก็แอร์หลัง แล้วก็ ตัวต่อไฟนะครับสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์ นะครับเป็นตัวต่อบุหรี่เนาะ อันนี้ลูกค้าก็ได้กระเป๋าไปนะครับกระเป๋าเดินทางฟอร์ด หมดแล้วหมดเลยนะกระเป๋านะ ชุดควบคุมกระจกนะครับเราก็ทำ auto ให้ทุกตำแหน่งแล้วเนาะมือเปิดเป็นแบบซ่อนเติมน้ำมันก็ปลดล็อกตรงนี้นะครับเราใช้ปลดล็อกเดียวกับประตูนะปลดล็อกตรงนี้ดับเครื่องใส่เกียร์ P นะครับเบาะ หนัง ปรับ manual ฝั่งคนขับปรับหกจะมีสูงต่ำตรงนี้นะครับผู้โดยสารปรับสี่นะไม่มีสูงต่ำพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลงเข้าออกครับที่สำคัญเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับน้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันเลย เป็น push start ครับนี่ที่วางแก้วก็ใส่ให้แล้วเนาะ รถอะผมใส่ให้ที่วางแก้วเนี่ยนะครับมันก็จะได้ใช้งานได้นะครับเปิดไฟตัดหมอก หรี่แสงเรือนไมล์กับจอกลางปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับตัวนี้ก็จอแปดนิ้วพวงมาลัยมี cruise control มี limit speed กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี คันนี้ก็ต่อกล้องบันทึกหน้าหลังแล้วนะนะครับแล้วก็ จอกลางสิบนิ้วครับ Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย นะครับรองรับ Ford Pass รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุ แอร์อิสระแยกซ้ายขวาครับมี Wireless Charge ยู เอส บี Type A Type C นะ แล้วก็มีโหมด Off Road นะครับไอแผ่นกลมๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีควบคุมความเร็วลงเขานะครับ diff lock นะล็อกเฟืองท้ายที่เป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็ Euro ไฟว์ก็จะมีระบบ Auto Start Stop นะครับ Ranger นะครับทุกรุ่นนะยกเว้น Raptor นะ Raptor เป็นตัวเดียวที่ต้องเติม AdBlue นอกนั้นไม่ต้องเติมเลยแต่เป็น Euro ไฟว์ของเราขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Part Time นะครับนี่เป็นแบบ Part Time เนาะมีโหมดการขับขี่หกโหมดนะครับหมุนได้เลยนะครับ เกียร์ หก speed เห็นไหมมี manual บวกลบได้นะครับเบรกมือจะเป็นแบบนี้นะครับ เสาสั้นที่รองแก้วเอ่อซิลิโคนกุญแจอะไรทำให้หมดแล้วนะครับก็พร้อมใช้งานนะครับอุปกรณ์มาตรฐานผมครบแน่นอนนะครับก็ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ